ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านอนุทินชาญวีรกูล ให้เกียรติกล่าวแสดงความชื่นชมยินดี แก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สำเภาทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ประธานหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย คุณสนั่น อังอุบลกุล ท่านประธานกิตติมศักดิ์ หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย คุณกลินสารสิน คุณอิสระว่องกุศลกิจ ท่าน อธิบดี กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด คณะกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านประธานและเลขาธิการหอการค้าจังหวัดและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี ท่านสมาชิก หอการค้าไทย ท่านผู้บริหารจากภาครัฐและเอกชนทั้งจาก ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ที่ได้จัดงานนี้ขึ้น ผมได้ยินชื่อรางวัลสำเภาทองมานานแล้วนะครับ และได้ทราบว่าเป็นรางวัลที่หอการค้าไทย ริเริ่มจัดขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อมอบรางวัลให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด ที่มีผลการดำเนินงานด้านส่งเสริมบทบาทภาคเอกชน ผ่านกลไกหอการค้าจังหวัด ผมคิดว่ารางวัลนี้นอกจากจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญยิ่ง ที่แสดงถึงการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผมจึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงาน และได้เป็นผู้ที่ได้มอบประกาศนียบัตรตลอดจนเข็มเชิดชูเกียรติให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพวกเราทุกคนก็ได้รับฟังสุนทรพจน์ของท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่ง เราก็สังเกตนะครับว่าท่านตั้งใจที่จะมาพบปะกับพวกเรา นะครับ ท่าน ปิด คำกล่าวที่ ทำเนียบรัฐบาลร่างมาให้ แล้วท่านได้ พูดสดๆออกมาจากใจ ซึ่ง ผมต้องเรียนนะครับว่าแม้กระทั่งผมได้ร่วมงานกับท่านมา เป็นระยะเวลา เกือบสามเดือน ครั้งนี้ เป็นครั้งที่ผมรู้สึกว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีความพร้อม ที่จะนำพาประเทศไทยของเรา ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอย่างสมบูรณ์แบบ ท่านมี ความรอบรู้ในทุกๆมิติ ในการทำงานกับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านทำงานอย่างรวดเร็วว่องไว ตัดสินใจ ที่เฉียบขาดกล้าตัดสินใจ แล้วทุกเรื่องที่พวกเราได้รับนโยบายจากท่านมาเราก็มีความสบายใจเพราะว่า นโยบายหรือคำบัญชา ภาษาราชการเขาเรียกบัญชานะครับใน ระดับท่านนายกรัฐมนตรี นะครับก็คือคำสั่งนั่นแหละครับ เราจะสบายใจก็เพราะว่าเราสบายใจในการรับงานก็เพราะว่า ทุกๆเรื่องที่ท่านได้บัญชามานั้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ ท่านให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชน กับวิถีชีวิตของคนไทยกับเศรษฐกิจของประเทศไทย กับความเจริญมั่นคงก้าวหน้าของประเทศไทย ไม่มี สิ่งใดที่ท่านได้นึกถึงว่าอันนี้ต้องเป็นเรื่องของ พรรคการเมือง พรรคของผมต้องการแบบนี้ ขอให้พรรคของท่านได้สนับสนุนเวลาพรรคของท่านต้องการแบบนี้ผมก็จะสนับสนุนวันนี้ไม่มีเรื่องนั้นครับ วันนี้ ทุกเรื่องก็คือรัฐบาลซึ่งเป็นรัฐบาลผสมร่วมกัน นะครับในการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินของ รัฐบาลนั้น รัฐบาลจะมีการแถลงนโยบาย ต่อที่ประชุมรัฐสภา ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการแถลงนโยบายให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัตินะครับตาม สิ่งที่ ได้ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างภายในคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่มีต่อรัฐสภานั้นที่อยู่ในสมุด ปกสีขาวนั้นนะครับ ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ คณะรัฐมนตรี ตลอดจน ข้าราชการทุกคนต้องปฏิบัติตาม เพราะถือว่าเป็นสัญญาประชาคม ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ต้องพยายามหาหนทางที่จะแก้ไข และดำเนินการให้ นโยบายที่รัฐบาลได้ แถลงต่อรัฐสภานั้น บรรลุผลสัมฤทธิ์ให้จงได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมดีใจมากที่วันนี้ท่านประธานหอการค้า นะครับท่านได้กรุณาเชิญผมมานะครับเพราะว่า คงเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีท่านเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับท่านก็ให้ผมมารับช่วงในส่วนที่สองในการมอบรางวัลให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผมได้เห็น การทำงานในกระทรวงมหาดไทยในช่วง สองเดือนกว่าๆที่ผม ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับผมได้เห็นคำว่าผู้ว่า ซี อี โอ เด่นออกมาอย่างชัดเจนครับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกท่านคือพ่อเมือง คือคนที่ต้องบริหาร กิจการทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจังหวัดนั้นตลอดจนประสานความร่วมมือในระหว่างจังหวัดด้วยกันในภูมิภาคเดียวกันนะครับ อำนาจ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนใหญ่ที่มีอยู่นั้นต้องถือว่าเป็นอำนาจเต็มและสามารถที่จะ บูรณาการความร่วมมือ กับทุกภาคส่วนได้ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน นะครับด้วยความเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด สิ่งหนึ่งที่ผม ได้ พูดคุยกับทางท่านหารือกับทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็คือผมต้องการเห็นผู้ว่า ซี อี โอ จริงๆเพื่อที่ท่านจะได้อำนวยความสะดวกนะครับได้ให้บริการทางด้านงานภาคราชการแก่ผู้ประกอบการแก่พี่น้องประชาชนทุกคน ดังนั้นผมคิดว่า ทางหอการหอการค้าไทยจะสามารถใช้ นะครับกลไกที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับและแนวทางของผู้ว่า ซี อี โอ นะครับเพื่อบูรณาการความร่วมมือต่างๆให้เกิดประโยชน์กับ กิจกรรมของหอการค้าไทยกับสมาชิกของหอการค้าไทยในการที่จะ ดำเนิน ธุรกรรมต่างๆที่ท่าน ต้องการให้ทางจังหวัดแต่ละจังหวัดได้ ให้ความร่วมมือนะครับ หลายๆท่านผู้ว่าที่มาในวันนี้ ผม ได้ สัมผัสได้ทำงานร่วมกัน นะครับมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะตอนมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเท่านั้น สมัยที่ผมยังดำรงดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็มีสภาวะการโควิดทำให้ผมต้องเดินทางไปทำงานร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับใน แทบทุกจังหวัดในประเทศไทยก็ว่าได้แล้วก็ได้รับความร่วมมือที่ดีนะครับได้เห็นพลัง เห็นถึง อำนาจบารมีของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะสามารถ ทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่ถูกต้องให้กับประชาชนให้กับผู้ประกอบการทั้งหลายได้นะครับวันนี้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผม จะให้ความมั่นใจกับที่พี่น้อง เนี่ยผมนึกว่าผมปราศัยหาเสียงแล้วนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นพี่น้องกันครับเพราะว่าท่านประธานสนั่นผมก็เรียกพี่สนั่นมาตลอดนะครับท่านกลินผมก็เรียกพี่เปามาตลอดท่านอิสระผมก็เรียกพี่อิสระมาโดยตลอด ผมให้ความให้คำยืนยันยืนยันครับว่าจะใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับที่มาจากภาค เอกชน แล้วก็ภาครัฐมาในระยะหนึ่งเนี่ย เป็นผู้ประสานให้ทุกท่านได้รับความสะดวกนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆโดยผ่านกลไกของจังหวัด ใช้ประโยชน์ยุคนี้ให้มากที่สุดครับยุคนี้เป็นยุคที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้ว่าราชการจังหวัดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศครับ เรียกว่าพี่ครับ เรียกน้องนะครับ เป็นยุคที่ผมได้มีโอกาส ศึกษาในหลักสูตรต่างๆอย่างเช่นหลักสูตรเทปคอตของ หอการค้าไทย หลักสูตรที่สำคัญมากนะครับ ทำให้ผมได้มีโอกาสได้พบกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงมหาดไทยในวันนี้เมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนที่ท่านยังดำรงตำแหน่งรองผู้ว่ารองอธิบดีอยู่ ความสัมพันธ์ความผูกพันที่ ที่ ก่อกันมาก็ทำให้เกิดความร่วมมือที่รวดเร็วว่องไวมากยิ่งขึ้น เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่เดินขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมว่าผมรู้จัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกพี่เรียกน้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ผมจะพยายามทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เหลือที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับก็คือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่ ที่ลบไปยี่สิบกว่าจังหวัดที่เหลือเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการในแนวทางนี้เพื่อสนอง นะครับความประสงค์ แล้วก็ แนวทางของหอการค้าไทยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ รางวัลสำเภาทองเป็นรางวัลที่มีเกียรติผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณและขอน้อมรับ กราบขอบพระคุณด้วยความภาคภูมิใจแทน ผู้ที่ได้รับรางวัล ในวันนี้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับรางวัลในวันนี้สำเภาทองนั้นชื่อเป็นมงคลอยู่แล้ว เรือสำเภาเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้าขายที่มั่นคงรุ่งเรืองแล้วสำเภาที่ทำด้วยทองนั้นก็ย่อมหมายความว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยได้เข้าไปสู่ยุคแห่งความเจริญมั่นคงรุ่งเรืองนะครับตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ กล่าวกับท่านมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ท่านท่านเห็นความแล้วพวกเราสามารถเห็น ผมไม่อยากจะใช้คำว่าความหวังนะครับ เราสามารถเห็น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ผมเชื่อว่า ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย พวกเราคือคนที่เลือกท่านเข้ามาทำงานที่นี่ครับ ทำใน ทำในตำแหน่งนี้นะครับในฐานะที่ท่านได้เข้ามาตามกลไกของรัฐธรรมนูญทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า ภารกิจที่ท่านได้ ให้สัญญาพวกเราไว้จะต้องบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งในรัฐบาลนี้ก็ขอให้คำยืนยันกับ ท่านทั้งหลายที่เป็นเส้นเลือดสำคัญของระบบเศรษฐกิจไทยก็คือสภาหอการค้าไทยแห่งนี้ว่าผมจะให้ความร่วมมือกับทางท่านนายกรัฐมนตรีในทุกๆนโยบายที่จะทำให้ประเทศชาติของเราเกิดประโยชน์นะครับและประชาชนของเรามีความมั่งมีสีสุขมีความ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดียิ่งนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้ามีสิ่งใดที่เราสามารถที่จะ ทำให้กับท่านได้เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน สมาชิกท่านผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งน้องๆ วาย อี ซี ซึ่งเป็นกำลังสำคัญจะเป็นกำลังสำคัญของเราในในอนาคตแล้วผมก็ได้รับ ฟังจากท่านประธานสนั่นอีกว่า ท่านอยากจะให้ Y คือ Young Generation ของทางภาคหอการค้าของภาคทางภาคการค้านะครับ ทางภาค Commerce เนี่ย ได้มาร่วม กับ Y ทางภาครัฐ นะครับ ท่านก็ ตั้งเป็น วาย พี ซี ใช่ไหมครับ วาย พี ซี Young Public and Young Executive for Com- Chamber of Commerce อันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยน เพราะแต่ละคน มี อายุที่กำลังอยู่ในวัย สร้างเนื้อสร้างตัว บางทีเป็นวัยที่ยังสามารถตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ เพราะมีเวลาแก้ แล้วใช้ประโยชน์จากความตัดสินใจที่ อาจจะ ไม่ตรงเป้ามาแก้ไขแล้วก็ทำให้ ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกมากมายมากมายนะครับ ตลอดจนในสิ่งที่ตัวเองได้ทำด้วยความเก่งของตัวเองอยู่แล้ว มารวมกันกับทางภาครัฐ ผมก็คิดว่ามันก็จะเป็น เป็นกุศโลบายที่ดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเราต้องมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในการที่จะจะ บันดาลให้เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอให้ทุกท่านในที่นี้นะครับ จง เจริญมั่นคงด้วยจตุรพิธพรชัยนะครับ มีความ ก้าวหน้าในทุกๆสิ่ง กิจการค้ามั่นคงนะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วร่วมกันทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยเป็นที่รักของเราสืบต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ